คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์สื่อประชาสัมพันธ์โดยบริษัท เจ เอส ไนน์ตี้วัน จำกัด
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ COM TODAY ผู้ดำเนินรายการพรชัยจันทรศุภแสง ผู้ควบคุมรายการดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับชมรมกอล์ฟราชมงคล และสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมแข่งขันกอล์ฟการกุศลราชมงคล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามวินเซอร์พาร์คแอนด์กอล์ฟคลับ สมัครหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก แปด ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม หก แปด ศูนย์ ถึง หนึ่ง
คลิกเดียวรู้เรื่องคอม รายการ COM Today นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทุกวันพุธ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา อย่าลืมคลิกใจให้มาตรงกัน ที่วิทยุราชมงคล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
Cyber, cyber, cyber.
อยากโหลดไฟล์เร็วๆอ่ะทำไงอ่ะ
อ่าน COM Today
ตายแล้วเครื่องโดนเวลาทำยังไงดีคะ
อ่าน COM Today
และถ้าอยากทำ Presentation เก๋ๆ อยากรู้ด้วย Google
ก็ต้องอ่าน COM Today
พี่ครับหาปุ่มเปิดคอมไม่เจอ
รีบไปอ่านเลยนะ COM Today COM Today นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่ายอ่านได้ทุกคนทุก สิบห้า วันบนแผงทั่วประเทศ
มันคงต้องถึงเวลาที่เธอต้องพูดความจริง อย่ายื้อให้เสียเวลาอีกต่อไป นี่ความจริงไปทำไมที่ยังรักเขาแค่เขามากมายและฉันคงไม่มีวันแทนที่ใคร รู้ไหมฉันหวังในใจตั้งแต่เธอให้ฉันรอเธอขอ ให้ฉันรอเธอจบกับเขา นับวันยิ่งฝันเลือนลางยังมองไม่เห็นวันนั้นข เราฉันเชื่อเธอแต่แล้วฉันเหลืออะไร ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ฉันรอฉันได้อะไร เมื่อเธอยังรักและหวงเขามากมายจะมีความหวังที่ไหนให้ฉันให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรอขอมากไปไหม และชีวิตฉันที่เหลือให้ทำไงเธอเคยจะนึกถึงฉันบ้างไหม คนที่รอ เธอเองคบเขามานานผูกพันกันมามากมายและฉัน ก็แค่เป็นคนมาทีหลัง หลายครั้งฉันคิดจะไปแต่เธอเป็นคนบอกฉันทุกวันขอให้รอเพื่อเป็นตัวจริงของเธอ ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ฉันรอฉันได้อะไร เมื่อเธอยังรักและหวงเขามากมายจะมีความหวังที่ไหนให้ฉันให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรอเขามากไปไหม ชีวิตฉันจะเหลือให้ทำไงเธอเคยจะนึกถึงฉันบ้างไหม ฉันรอไม่ได้อะไร ฉันรอฉันได้อะไร ฉันรอไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้เธอเคยจะนึกถึงฉันบ้างไหมให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรอเขามากไปไหม ชีวิตฉันจะเหลือให้ทำไงเธอเคยจะนึกถึงฉันบ้างไหม คนที่รอ No, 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 no.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ COM Today Radio นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ วันนี้ผมพรชัยจันทรสุประแสงนะครับ หรือว่าบก.มิงกลับมารับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเดียวกับทุกๆวันพุธนะครับ ที่เราได้พูดคุยแล้วก็อัปเดตข้อมูลกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงต่อไปนี้เนี่ยนอกจากที่จะมีช่วงเวลาตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังเดี๋ยวจะมีการเพิ่มช่วงเวลาซึ่งถ้ามีช่วงเวลาไหนเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับว่าอ่ะไปฟังรายการ COM Today นอกจากเวลานี้แล้วเนี่ยมีเวลาอื่นตรงไหนได้บ้างนะครับในส่วนของเนื้อหาสาระที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้นะครับเป็นการอัปเดตประจำวันพุธที่พุธที่เท่าไหร่ล่ะพุธที่เจ็ดนะครับเดือนตุลาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนๆที่นำมามาอัปเดตกันเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังถกเถียงกันเลย ก็คือเรื่องของคำว่า Single Gateway นะครับ หลายคนท่านผู้ฟังตรงนี้อาจจะบอกว่าฟังถึงตรงนี้ เอ๊ะมันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยวันนี้ผมจะเอามาเล่าให้เล่าให้ฟังว่า Single Gateway คืออะไร แล้วก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการบอมหรือว่าช่วยกันรัวถล่มเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการหลายๆที่เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วความคิดเห็นจากคนดังๆที่อยู่ในแวดวงทางทางด้าน ไอ ซี ที หรือว่าเรื่องเทคโนโลยีในเมืองไทยเนี่ยเขามีความเห็นยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันตลอด สามสิบ นาทีในวันนี้นั่นเองนะครับวันนี้เริ่มต้นกับเพลงที่ชื่อว่าหล่อแล้วได้อะไรจากนิวจิ๋วนั่นเองนะครับใครที่เป็นแฟนนิวจิ๋วก็ฟังเพลงนี้แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเออเพลิดเพลินจำเริญใจกันไปดีเหมือนกันนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ Single Gateway คืออะไรนะฮะ Single Gateway เนี่ย คืออะไรทำไมคนไทยทั่วประเทศถึงได้ต่อต้านแล้วหากประเทศไทยหันไปใช้ Single Gateway จะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอยากรู้ใช่ไหม มาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับอธิบายง่ายๆนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย เราใช้อินเทอร์เน็ตจากเขาเรียกว่าใช้ใช้อินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการหลายๆเจ้าหลายๆแบรนด์นะครับแต่ละเจ้าเขาก็จะมี gateway สำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทำให้ความแออัดของการเชื่อมต่อถูกกระจายกันออกไปเปรียบเทียบง่ายๆนะครับหากเราเดินทางไปเขาใหญ่ถ้าเกิดมันมีแค่ถนนหรือเส้นทางเพียงแค่ทางเดียวรถทุกคันก็ต้องวิ่งไปบนเส้นทางแห่งนี้ลองคิดดูว่ารถจะเยอะแล้วก็ติดขัดขนาดไหนขณะเดียวกันนะครับปัจจุบันเขาใหญ่ก็มีหลายทางที่จะเดินทางไปถึงก็เลยทำให้ไม่ต้องไปแออัดยัดทนานกันบนถนนเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งแล้วก็ถึงเร็วมากขึ้นการที่รถต้องมาแออัดบนเส้นทางเดียวกันก็เหมือนกับการรวบเอาเกตเวย์สำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยหลายๆที่มาอยู่ในที่เดียวกันหรือที่เราเรียกกันว่า Single Gateway ที่เขากำลังพูดฮิตๆกันในช่วงเวลานี้ในแวดวง ไอ ที นั่นเองนะครับแล้วทำไมจู่ๆรัฐถึงบอกว่าต้องมาทำ Single Gateway เรื่องนี้รัฐให้เหตุผลง่ายๆว่าเพื่อใช้เป็นเครื่องมือควบคุมเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมและก็การไหลเข้าของข้อมูลข่าวสารจากต่างประเทศจากต่างประเทศนะฮะผ่านทางอินเทอร์เน็ตซึ่งต้องบอกว่ามันมันก็เป็นเหตุผลนะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เป็นเหตุผลเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยข้อมูลข่าวสารในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันค่อนข้างจะกระจายตัวเร็วและบางทีก็เป็นข้อมูลที่มันชวนเชื่อให้เข้าใจผิดหลายๆเรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็มีความจำเป็นเหมือนกันแหละที่ต้องเข้ามาควบคุมเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะครับและข้อเสียล่ะอันนี้คือข้อดีถูกไหมฮะที่ที่พูดถึงข้อเสียล่ะ แน่นอนนะครับว่า gateway สำหรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็มากระจุกอยู่ที่ช่องทางเดียว โอกาสในการเน็ตช้า เน็ตเน่า เน็ตอืด เน็ตใช้ไม่ได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมองกันว่าหากมีผู้ไม่หวังดีมาโจมตีระบบที่ว่าจนเสียหาย ประเทศไทยของเราก็คงอาจจะเกิดปัญหาแน่นอน เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ระบบธนาคาร ระบบการเชื่อมต่อทั้ง หน่วยงานภาคราชการเอกชน ผูกติดอยู่กับอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อีคอมเมิร์ซหรือแม้กระทั่งการจ่ายภาษีก็ตามนะ อยู่เกือบทั้งหมด ถ้าเกิดมีหลาย gateway ยังสามารถกระจายความเสี่ยงได้ แต่ถ้าเกิดมันมี single gateway หรือมี gateway แค่อันเดียวเลย หากเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกโจมตี มันก็คงมีปัญหาแน่นอนล่ะครับนะฮะอีกข้อหนึ่งที่เป็นสาเหตุที่มีคนออกมาต่อต้านในช่วงนี้ก็คือ เมื่อรวบการเชื่อมต่อเป็น Single Gateway ผู้ให้บริการซึ่งมีอยู่เจ้าเดียวสามารถดักจับข้อมูลของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายทั้งในเรื่องของเว็บไซต์ Facebook ไลน์ Twitter อื่นๆนะอื่นๆ ถ้าไปเจอคนดีก็ไม่ไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าไปเจอกลุ่มคนที่ มีอำนาจแล้วต้องการข้อมูลบางอย่างจากอินเทอร์เน็ตตรงนี้ก็ทำได้ง่ายนิดเดียวเลยนะฮะก็ต้อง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 อธิบายว่ามันมันก็มีเหมือนเหรียญสองด้านดาบสองคม คือมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย แล้วก็ต้องยอมรับว่าคนในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะคนที่อยู่ในโลกเทคโนโลยีเนี่ยเขามีความใส่ใจแล้วก็มีความกังวลใจกับเรื่องข้อมูลความเป็นส่วนตัวความลับของตัวเองเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยอยากให้ใครมาล่วงรู้ความลับก็ต้องยอมรับนะครับว่ายุคนี้การส่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีทั้งเรื่องลับๆเรื่องเช้าๆหลายๆคนก็ค่อนข้างจะระแวดระวังในเรื่องนี้ก็เหมือนอย่างเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนที่นำมาเล่าในเรื่องของการที่แฮกเกอร์เข้าไปแฮกเว็บไซต์ หากิ๊กอะจำได้ใช่ไหมฮะซึ่งก็กลายเป็นปัญหาที่หลายคนก็ค่อนข้างจะกังวลในยุคนี้นะครับอ่ะอันนั้นคือความหมายของ Single Gateway เท่าที่พี่มิงได้ยินมาเนี่ยตามข่าวมาเขาก็บอกว่าจริงๆรัฐบาลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดเอ่ยว่าจะทำเรื่องนี้มันเป็นแค่ดำริหนึ่งที่พูดคุยว่าเอ๊ะเราจะทำ Digital Gateway เขาบอกว่าเริ่มจากคำว่า Digital Gateway คือทำให้ Gateway มันมีความเสถียรมีความเป็นดิจิทัลมากขึ้นเสร็จแล้วมันก็มีประเด็นโยงไปถึงเรื่องของ ข้อมูลที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมหรือเว็บไซต์ที่ไม่ค่อยเหมาะสมก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่า Single Gateway จนจนมาถึงเป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับต่อไปนี้เนี่ยก็เป็นนะเขาเรียกว่าทัศนคตินะจากคนดังที่เขามองเรื่องของ Single Gateway นะฮะก็ต้องบอกว่า Single Gateway หลังจากที่โดนถล่มไปเนี่ย มันก็มีทั้งคนหนุนแล้วก็คนค้านซึ่งจะเห็นว่าคนคัดค้านเนี่ยมันมีเยอะมากกว่าโดยเฉพาะในภาคประชาชนนะฮะอ่ะแล้วเขาบอกว่าอ่ะ บุกอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ไปหาข้อมูลมาจากผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่เขาอยู่ในแวดวงตรงนี้แล้วก็มองว่าไอ้ Single Gateway เนี่ยมีอย่างไรบ้างนะฮะแล้วอย่างไรก็ตามก็มีการย้ำว่าข้อมูลที่เอามาเล่าตรงนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณของตนเองตนเองในการพิจารณาให้อย่างถ่องแท้ไม่ใช่ว่าเอ้ยไปฟังใครมากกว่ากันก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างกับนานาทัศนคติที่จะเอามาเล่าให้ฟังกันวันนี้นะครับเริ่มต้นจากที่บอกว่าโซเชียลถล่มรัฐได้เป็นความเข้าใจที่ผิด แฉเบื้องหลังมือมืดทำเว็บล่มอ่าอันนี้คุณนรินทร์ฤทธิ์นะฮะเปรมอภิวัฒน์โนกุลนะอภิวัฒน์โนกุลนักวิชาการอิสระด้านความมั่นคงปลอดภัยทางคอมพิวเตอร์ให้สัมภาษณ์กับทีมทีมข่าวอันนี้มาจากทีมข่าวของไทยรัฐออนไลน์นะฮะน้องแพรเข้าไปสัมภาษณ์มาเขาบอกว่า Single Gateway เนี่ยจะมีผลดีในแง่ที่รัฐบาลต้องการปิดกั้นหรือระงับยับยั้งเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมย้ำนะครับเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมไม่ใช่หมายถึงว่าเว็บทั่วไปที่เป็นภัยต่อสังคมไม่ว่าจะเป็นเว็บหมิ่นสถาบันสื่อลามกเว็บการพนัน Single Gateway จะสามารถทำได้อย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพซึ่งปัจจุบันการเข้าไปควบคุมเว็บไซต์เหล่านี้ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของแกบอกว่าส่วนประเด็นที่หลายฝ่ายมีความกังวลว่าอินเทอร์เน็ตจะช้าลงส่วนตัวก็คือคุณนรินทร์ฤทธิ์เนี่ยหากเขาบอกว่าหากออกแบบเทคโนโลยี Single Gateway ให้ออกมาดีจะไม่ทำให้อินเทอร์เน็ตช้าลงนะอันนี้เขาเรียกว่ามองว่าอย่างที่หนึ่งเสร็จแล้วการที่เว็บไซต์ภาครัฐโดนถล่มประชาชนทั่วไปมีความเข้าใจว่าคนไทยหลักแสนคนมาเปิดเว็บไซต์แล้วคลิก refresh แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะฮะนี่เป็นเพียงการจัดฉากเท่านั้นหากเข้าไปดู traffic กันจริงๆจะพบว่า traffic พวกนี้มาจากทางฝั่งยุโรปทั้งสิ้น โดยยิงมาจากทางเนเธอร์แลนด์ประเทศยุโรปเฉพาะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกว่าคนไทยกว่าแสนคนเปิดหน้าเว็บแล้ว refresh ส่งผลให้เว็บไซต์ภาครัฐร่มหรือหรือหรือที่มันแบบปิดไปใช้งานไม่ได้เนี่ยเป็นความเข้าเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิงแสนคนมาคลิกในเวลาเดียวกันนั้นอันที่จริงแล้วทำอะไรเว็บเหล่านี้ไม่ได้เพราะอันที่จริงเรื่องนี้มีคนเล่นอยู่ข้างหลังโดยใช้วิธีเช่าเซิร์ฟเวอร์ที่ต่างประเทศแล้วก็ยิงถล่มกลับเข้ามาในประเทศไทยนั่นเองอันนี้เป็นข้อสัมภาษณ์จากคุณนรินทร์ฤทธิ์นั่นเองนะครับและยังบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับ Single Gateway คือคอขวดอะไรก็ตามที่เป็น Single ล้วนเสี่ยงอันตรายเนื่องจากเป็นเป้านิ่งให้เข้ามาถล่มได้ในจุดเดียวและข้อเสียอย่างก็คือถ้าถูกใช้เป็นเครื่องมือของนักการเมืองก็มักจะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดเสมอนั่นเองนะครับอ่ะมาดูความเห็นต่อไป จากคุณอาทิตย์สุริยวงศ์สกุลนะครับผู้ประสานงานเครือข่ายพลเมืองเน็ตกล่าวว่าการใช้อินเทอร์เน็ตคือการเชื่อมต่อโครงข่ายแต่ละประเทศเข้าด้วยกันซึ่งเวลาจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกับเซิร์ฟเวอร์ต้องเชื่อมต่อผ่านสิ่งที่เรียกว่า <coughs> International Internet Gateway หรือว่า ไอ ไอ จี ซึ่งสำหรับประเทศเล็กๆหรือประเทศที่ไม่มีผู้ให้บริการมากมักจะมี ไอ ไอ จี เพียงเจ้าเดียวเช่นลาวโดยรัฐเป็นผู้ควบคุมเมื่อก่อนประเทศไทยก็ใช้ระบบนี้โดยมีผู้ดูแล ไอ ไอ จี ก็คือกสท.ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ <coughs> หากทุกเจ้าจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตออกมานอกเรียกออกนอกประเทศเนี่ยจะต้องมาต่อตรงนี้นั่นเองนะครับต่อมาเมื่อมีวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ สองห้าสี่ศูนย์ เงื่อนไขหนึ่งที่เจ้าหนี้อย่าง ไอ เอ็ม เอฟ ระบุก็คือการเปิดเสรีทางโทรคมนาคมนะฮะส่งผลให้เกตเวย์ในประเทศไทยเพิ่มขึ้นจากเจ้าเดียวเป็นหลายเจ้าล่าสุดเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนเนี่ย ไอ เอส พี เจ้าใหญ่น่าจะมีเกตเวย์เป็นของตัวเองหมดแล้วนะครับโดยมีอย่างน้อย สิบสองถึงสิบสาม เกตเวย์ที่วิ่งออกต่างประเทศซึ่งอาจจะไม่เยอะเมื่อเทียบกับประเทศอย่างอินโดนีเซียแต่ก็เพิ่มขึ้นมากจากยุคก่อนหน้านี้นะครับทั้งนี้ <coughs> การควบคุมการไหลเข้าไหลออกของข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ตวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการควบคุมที่ระดับเกตเวย์เนื่องจากไม่มีอินเทอร์เน็ตภายในประเทศจะเชื่อมกันกี่หมื่นเส้นก็ต้องเชื่อมออกมาที่จุดเดียวนะครับการดักการบล็อกการปลอมรวมถึงสามารถตรวจสอบข้อมูลที่จุดเดียวสามารถทำได้ง่ายเป็นอย่างอย่างมากนะฮะแล้วก็เอกสารอันนี้เป็นเป็นอย่างที่เอกสารจากที่ประชุมครม.ระบุไว้ว่า Single Gateway จะช่วยควบคุมการไหลของข้อมูลจากต่างประเทศได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าล่มก็ล่มทั้งหมดเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะฮะปริมาณข้อมูลข่าวสารที่ไหลเวียนอยู่ก็มีไม่น้อยนะครับถ้าเกิดรัฐทำจริงเชื่อว่าจะทำให้อินเทอร์เน็ตช้าลงแต่จะมากหรือน้อยขึ้นกับเทคนิคที่ใช้เนื่องจากต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนปล่อยซึ่งในเอกสารระบุว่าเป็นการเช็คขาเข้าแต่โดยเทคนิคแล้วก็คงต้องเช็คทั้งสองข้างนะคือเข้าและออกนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็น มาดูความคิดเห็นของ คุณอนุดิษฐ์นะฮะนาครทรรศน์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ แล้วก็ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้ร่วมแถลงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับโครงการ Single Gateway เพราะเชื่อว่าจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีทั้งในเรื่องของการให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ช้าลงนะอันนี้จะเป็นประเด็นแรกที่คนจู่โจมเขาเรียกว่าชี้ประเด็นกันและการชื่อเอ่อการสื่อสารช่องทางเดียวอาจส่งผลให้อินเทอร์เน็ตล่มทั้งประเทศได้ถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นขณะเดียวกันนักลงทุนทั้งในและนอกประเทศจะขาดความมั่นใจและจะเกิดความรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยในการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยอาจจะขาดโอกาสที่จะยกระดับขึ้นสู่การเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการควบคุมข้อมูลต่างๆของรัฐ มีความเสี่ยงที่จะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่พึงมีแล้วก็ควรพึงควรนะฮะได้รับการคุ้มครองโดยปราศจากเงื่อนไขตามหลักของระบอบประชาธิปไตยนะอันนี้ก็พูดแบบนักการเมืองไป มาดูความคิดเห็นถัดไปนะครับคุณเทวพจน์สัมพันธาลักษณ์นะครับผู้สื่อข่าวประจำภูมิภาคนะครับวารสารเทเลคอม เอเชียนะครับได้เขียนบทความเกี่ยวกับประเด็น Single Gateway ว่า Gateway คือประตูเข้าออกอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศโดยสมัยก่อนประตูเข้าออกนี้ถูกผูกขาดโดยการสื่อสารแห่งประเทศไทยต่อมาเมื่อมีคณะกิจการ <coughs> กรรมการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากทช หลังรัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ ทำให้มีการเปิดเสรีมีเอกชนเข้ามาขอใบอนุญาตจนปัจจุบันประเทศไทยมีประตูเข้าออกหรือว่าเกตเวย์กับต่างประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ เก้า แห่ง ซึ่ง <coughs> เป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตรายต่างๆ เช่น กสท แคท นะฮะ True อะไรแบบนี้เนี่ยนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นก็ไม่ได้มีอะไรพูดกว้างๆไป แล้วก็แกก็บอกว่า Single Gateway สามารถแบ่งเป็นสองมิติก็คือประสิทธิภาพและก็การสอดแนมในแง่ประสิทธิภาพเนี่ยหากมีกสทโทรคมนาคมเป็นผู้ให้บริการแค่เพียงรายเดียวก็จะทำให้ทุกอย่างช้าและเต็มไปด้วยความไร้ประสิทธิภาพของอดีตรัฐวิสาหกิจที่ทำงานไม่เป็นค่าบริการเน็ตอาจจะแพงขึ้นความเร็วของอินเทอร์เน็ตก็จะช้าลงและอินเทอร์เน็ตก็จะล่มง่ายอ่ะอันนี้ก็เป็นทัศนะความความคิดเห็นของคุณเทวพจน์นะครับนักข่าวก็ ฟังหูไว้หูนะอย่าเพิ่งเชื่อเขามากนะครับมาดูอีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับ หม่อมหลวงปนัดดานะ ดิศกุลนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกระแสคัดค้าน Single Gateway ว่าเข้าใจว่านายกรัฐมนตรีเพียงให้ศึกษาข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับตามที่มีผู้นำเสนอในบริบทของความมั่นคงยังไม่เคยพูดสักคำว่าจะใช้ระบบดังกล่าวถึงแม้ระบบ Single Gateway ต้องเจอกับปัญหาความไม่เสถียรหรือถูกแฮ็กเพียงจุดเดียวจนทำให้โอกาสที่จะกระจายไปทั่วเหมือนกับโอกาสที่จะกระจายไปทั่วประเทศมีสูงนอกจากนี้นะครับยังส่งผลให้ระบบอินเทอร์เน็ตโดยรวมของประเทศขาดความมั่นคง ปลอดภัยและก็น่าเชื่อถือรวมทั้งยังมีโอกาสที่นักลงทุนอาจตัดสินใจย้ายไปใช้บริการนอกประเทศและส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจที่กำลังมุ่งมั่นพัฒนาได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับมี Single Gateway ไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ มาที่ พันเอกเศรษฐพงศ์นะฮะมาลิสุวรรณนะครับประธานคณะกรรมการโทรคมนาคมหรือกทคและรองประธานกสทชนะครับกล่าวว่าแท้จริงแล้วนะครับเป้าหมายของรัฐบาลคือต้องการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของธุรกิจดิจิทัลในภูมิภาคสร้างแรงจูงใจให้เอกชนเข้ามาใช้ช่องทางเชื่อมต่อของไทยแทนที่จะเป็นจะไปเป็นเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์หรือมาเลเซียนะครับอย่างไรก็ดียอมรับว่าไทยยังมีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานด้านนี้ด้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ทั้งนี้ควรจะมี Single Gateway ว่า ควรจะเรียกว่าเอ่อขออภัยนะทั้งนี้ควรจะเรียก Single Gateway ว่าเป็น Hub หรือว่าศูนย์กลางดิจิทัลจะเหมาะสมกว่าโดยบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดหรือว่า แคท จะเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ Hub และเมื่อมีความพร้อมก็จะเชิญผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยที่มีอยู่ราวเก้ารายให้หันมาเลือกใช้ช่องทางนี้ นอกจากนี้นะครับพลพันเอกเศรษฐพงศ์นะฮะไม่ได้ปฏิเสธเป้าหมายเรื่องความมั่นคงของรัฐในเรื่องโลกไซเบอร์ที่สร้างศูนย์กลางช่องทางดิจิทัลที่ทำให้ง่ายต่อการรับมือ แล้วก็ยังอาศัยกฎหมายว่าด้วยความมั่นคงไซเบอร์มารองรับการทำงานของรัฐเพื่อป้องกันการโจมตีและอาชญากรรมในโลกไซเบอร์รวมถึงทำให้มีความเป็นสากลเพื่อสอดคล้องกับหลายประเทศที่มีกฎหมายลักษณะนี้แล้วนะอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นหลากนานาทัศนะนะครับที่เกิดขึ้นในในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าก็จะมีทั้งคนที่มองถึงประโยชน์แล้วก็คนที่มองถึงโทษนะฮะซึ่งหลักๆแล้วก็จะมองเรื่องความเสียหายที่อาจจะเกิดจากการติดขัดของ traffic บนบน gateway รวมถึงความปลอดภัยในเชิงข้อมูลว่าถ้าเกิดรัฐบาลจะใช้ในการสอดแนมก็คนก็คงไม่ happy นะครับก็ต้องเข้าใจครับโลกของประชาธิปไตยยังไงก็ต้องรับฟังความคิดเห็นต่างๆแต่อย่างอย่างที่บอกนะครับว่า Single Gateway เป็นเพียงแค่ ความคิดที่ยังไม่ได้ออกมาเป็นเชิงนโยบายเพราะฉะนั้นก็ต้องให้โอกาสกับรัฐบาลสักนิดหนึ่งนะครับมาอีกเรื่องนึงเขาบอกว่ารัว เอฟ ห้า จริงหรือหลอกถอดรหัสวันดีเดย์ล่ม Single Gateway ที่หลายคนถามว่าเอ๊ะล่มได้ยังไงกับการที่พอคนเขาออกมาประท้วงเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการถล่มเว็บไซต์ของราชการนะครับ เขาต้องบอกว่าหลังจากที่มีการแชร์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ให้รวมตัวต่อต้านระบบ Single Gateway เพื่อควบคุมอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยด้วยวิธีการ DDoS ซึ่งเป็นวิธีเชิงสัญลักษณ์นะครับโดยให้ผู้ที่มีอินเทอร์เน็ตเปิดเว็บไซต์เป้าหมายก่อนที่จะกดปุ่ม เอฟ ห้า หรือปุ่ม Refresh รัวๆพร้อมกันเพื่อจะทำให้เว็บไซต์ไม่สามารถรองรับการเข้าชมของคนจำนวนมากจนล่มได้นั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าได้มีการพูดคุยกับนักวิชาการด้านความปลอดภัยนะฮะทางด้านคอมพิวเตอร์ เอ่อทั้งสองท่านนะครับกล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าวิธีการกดปุ่ม เอฟ ห้า รัวๆบนหน้าเว็บไซต์เป้าหมายแท้จริงแล้วเป็นการร่วมแรงของคนไทยในการนั่งกด Refresh หรือมีมือมืดใช้เทคนิคถล่มเว็บไซต์กันแน่นะครับอ่าก็คือมีคุณนรินทร์ฤทธิ์เนี่ยอย่างที่เคยคุยว่าได้ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าการที่เว็บรัฐบาลล่มกันละนาวนั้นทั้งประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าคนไทยหลักแสนมานั่งเปิดเว็บไซต์เว็บเดียวเอ่อพร้อมกันแล้วก็กด เอฟ ห้า refresh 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 เนี่ยแต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะซึ่งก็มีการพูดคุยในในช่วงตอนต้นรายการไปแล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นหลายคนที่เข้าใจแบบนี้อาจจะเป็นเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดไปนะฮะหรือทางด้านอาจารย์ปริญญาหอมเนกนะครับผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการด้านความปลอดภัยทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยเปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวเหมือนกันในต่างบอกว่า ในต่างประเทศนั้นมีเว็บไซต์ให้บริการ DDoS ยิงเว็บเพื่อทดสอบว่าเว็บนั้นจะรับการโหลดได้มากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะเว็บดังๆสามารถรับการโหลดได้วันละเป็นล้านโดยจะใช้ DDoS มาทดสอบเว็บของตนเองซึ่งผู้ที่ต้องการใช้บริการดังกล่าวเนี่ยนะฮะสามารถจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตได้จากนั้นเว็บผู้ให้บริการก็จะขอ ไอ พี address ของเว็บเป้าหมายเพื่อโจมตีถล่มเว็บไซต์ให้ร่วงจนไม่สามารถใช้งานได้ซึ่งมีหลายประเทศที่เปิดให้บริการแบบนี้นะครับรวมทั้ง ยังมีเว็บที่ให้บริการ DDoS ซึ่งเว็บจะยิงถล่มจะไม่เอา ไอ พี address ของตัวเองมายิงนะครับ บางครั้งก็อาจจะยิงมาจากฝั่งยุโรปแต่มีความเป็นได้เป็นเอ่อมีความเป็นไปได้ว่า ไอ พี address ไม่ได้มาจากยุโรยุโรปอย่างนั้นนะฮะที่ที่อาจารย์ปริญญาได้ตั้งสมมติฐาน แล้วก็เป็นการยากที่จะให้คำตอบต้นตอว่า มาเป็นมันมาจากตรงไหนนะฮะ ก็สรุปโดยคร่าวๆก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่ามือมืดโจมตีเทคนิคมากกว่าที่จะเป็นการกด เอฟ ห้า refresh อย่างที่หลายคนเขาลือกันนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่อยากจะบอกว่า ถ้าในมุมของของของตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นเป็นเป็นดาบสองคมสำหรับการทำ Single Gateway แต่ว่ามันก็มีข้อดีและก็มีทั้งข้อเสียนะครับ ยังไงก็อยากจะให้เราฟังหูไว้หูนะครับ ฟังข่าวสารต่างๆ อย่างมีสตินะครับ เราคงอย่าเพิ่งตัดสินหรือว่าด่วนตัดสินกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับข่าวที่ออกมา เพราะว่าปัจจุบันก็ต้องบอกว่าข่าวสารต่างๆเนี่ยมันเข้ามาเยอะมากๆนะฮะอ่ะก็ยังไงตั้งสติดีๆกับการรับข่าวสารนะครับ ส่วน Single Gateway ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ COM TODAY ฉบับล่าสุดนะครับที่วางอยู่บนแผงตอนนี้เป็นฉบับปักหลังนะครับ เดือน กันยายนนะครับ มากับเรื่อง Office สองพันสิบหก ห้าสิบ First Tip นะครับที่น่าสนใจ แอบดู YouTube ไซส์มินิกันนะครับ D-Link Powerline นะฮะ เอ่อที่เขาบอกว่าเป็น เอ วี Wireless เอ็น หนึ่งห้าศูนย์ นะหนึ่งห้าศูนย์ ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าแค่ Wi-Fi สัญญาณไม่ถึงมากกว่านะครับ การปิด Facebook หนีความวุ่นวายทำยังไง Image Tiger อัพไฟล์ได้ตังค์ยังมีอยู่จริงนะครับ แล้วก็แต่งภาพแบบชิลๆตามแนว I am slow life เป็นยังไงนะฮะเล่มนี้สีส้มสีสันสดใสแสบใจจริงๆ <laughs> นะก็หาได้ตามแผงหนังสือทั่วไปนะครับ ส่วน e-reader นะครับฉบับ สี่ จี ก็มีให้อ่านอยู่บนแผงเหมือนกันสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องของ สี่ จี ส่วน Single Gateway นะครับอดใจรอนิดนึง เดี๋ยวฉบับเดือนตุลาคมนี้แหละจะได้อ่านกันแบบจุใจเลยว่าเขามีหรือไม่มีดีกันแน่นะเดี๋ยวลองดูกันนะครับอ่ะดูจากเวลาตอนนี้ดูจากเวลาตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะใกล้หมดแล้ว <laughs> แต่ย้ำนิดนึงสำหรับวันที่ ห้าถึงแปด พฤศจิกายนนะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่เดิมจะมีงาน Commart Comtech สองพันสิบห้า ส่วนจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันทุกๆวีคตั้งแต่วันพุธหน้าเป็นต้นไปส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่วันพุธหน้าวันนี้สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับชมรมกอล์ฟราชมงคล และสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมแข่งขันกอล์ฟการกุศลราชมงคล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามวินเซอร์พาร์คแอนด์กอล์ฟคลับ สมัครหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก แปด ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม หก แปด ศูนย์ ถึง หนึ่ง
อยากโหลดไฟล์เร็วๆอ่ะทำไงอ่ะ
อ่าน COM TODAY
ตายแล้วเครื่องโดนไวรัสทำยังไงดีคะ
อ่าน COM TODAY
และถ้าอยากทำ Presentation เก๋ๆ อยากเราได้ Google
ก็ต้องอ่าน COM TODAY
พี่ครับหาปุ่มเปิดคอมไม่เจอ
รีบไปอ่านเลยนะ COM TODAY COM TODAY นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่ายอ่านได้ทุกคนทุก สิบห้า วันบนแผงทั่วประเทศ
คลิกเดียวรู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทุกวันพุธ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา อย่าลืมคลิกใจให้มาตรงกัน ที่วิทยุราชมงคล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
Side, side, cyber.